สวัสดีค่ะ กับ Enjoy with Phimmy Channel วันนี้พาไปจับปูกันที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ สวัสดีค่ะ Enjoy with Phimmy Channel นะคะ ตอนนี้ เอ่อ เวลาสักเท่าไหร่ดี ประมาณ เก้านาฬิกากลางคืน วันนี้ นี่ทีมงานนะคะ เราจะพากันมาหาปู หาปูกันค่ะ เราอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ไม่แน่ใจว่าลงไปข้างล่างแล้วจะเห็นอะไรมั่ง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปดูพวกเราจับปูฝากกด Subscribe ก่อนจะไปเริ่มดำเนินรายการช่วงต่อไปเลยนะคะ กด Subscribe ให้รายการ Enjoy with Phimmy Channel ด้วยนะคะ Pimmy พาเพลินค่ะ แล้ววันนี้ไปดูกันนะคะ ว่าเขาตกปูกันยังไงค่ะ เด็กออสจะพาไปตกปูนะคะ ทุกคนตื่นเต้นและเตรียมตัวกันใหญ่เลยนะคะ มาดูอุปกรณ์กันค่ะ จะมีคราดแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเขาใช้แบบตกกลางวันมากกว่า คนส่วนใหญ่จะนิยมไปตกที่ทอมสันบีชจะต้องขับรถไปประมาณ สอง ชั่วโมง แต่ตรงนี้อยู่ใกล้ที่พักพวกเราค่ะ แค่ไม่ถึงชั่วโมงในย่านของซิมโมโฟทางในเมืองนะคะ เป็นทะเลในเมืองค่ะ ทุกคนเตรียมตัวที่จะไปจับปูกันนะคะ ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ เด็กๆของเรา พร้อมกันแล้วหรือยังไปจับปูกันค่ะ จับปูที่ออสเตรเลียด้วยกันนะคะ รองเท้าที่จะต้องเตรียม
Oh, that's actually that's too big.
คืออันเดียว กับรองเท้าแคมปิ้งนะคะ
This can fall off.
เราจะเดินลุยอยู่บนแฟนนะคะ เป็นรองเท้าแบบนี้ นี่มีถุงมือด้วยนะคะ ที่จะเราจะไปจับปูกันถุงมือแล้วแต่
Let's do this.
เป็นถุงมือผ้าก็ได้เนาะประมาณ นี้
I got triple. I got I got
It will come off and water.
เด็กแต่งตัวกันใหญ่
four come off.
โฟมใส่ปูนะคะ ประมาณนี้ แต่งตัวกันแล้ว เด็ก
Yeah, like that. Same.
ห้องน้ำสาธารณะ and how how we open this one?
Push here. And then when you go in, you lock.
อ่า No, for the lady. Oh, it's same.
No, this one.
Okay,
Same, same, but
let's go.
Stop filming.
Go where
Put extra light.
you go first?
No, you go first. Women go first. Remember, ladies go first.
Lady lady go first go first because ลูกลูกบอกว่าลูกกลัว แม่ก็มองไม่เห็นทางไปพร้อมๆกันนะคะ
Okay. I'm scared.
พิมมี่พาเพลินวันนี้จะพาไป
What if what if a shark get us?
จับปูนะ
I can't see.
ที่ออสเตรเลีย ค่ะ
I can't see, but why is it so dark?
เทนนิสันบีช
Why is it that dark?
เอาเอาไฟส่องเลยสิลูก Yeah
Why is it that dark?
yeah see
Not over there. Why is it so dark?
อ๋อ there is a ทะเล
One sand now. Look on the ground, there's sand.
มา กับใครคะ
Bro, the sand, sands are going in my boots.
อืม เต็มยศ
I'm protected because I don't know how to swim.
ตัว yeah โอ้แดงเห็นไหมคะเขา
Wait, is that water? I want to go in the water. I want to go in the water.
เราต้องเดินลงไปให้ถึงทะเลก่อนวันนี้น้ำลด
I want to go swimming.
ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณ ten แล้วมั้งสิบโมงแล้วแหละสี่ครึ่งนะคะ
Can I go in the water?
เขาเดินกันอย่างนั้นเลยเหรอ
No.
มีตรงนี้ก็มีเห็นไหม
I don't see anything. Go in the water.
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน
Look, I want to go in the water.
นี่เราเดินจากที่ จอดรถข้างบนนะคะ
Water down here.
ลงมาประมาณห้านาทีโอ้จับกันใหญ่ทำกันใหญ่ เดี๋ยวเราดูทีมงานของเราก่อน ยังไม่มีใครมาเลยดูสิ
I want my
ดูบรรยากาศโดยรอบ
Mom, Mom,
พระจันทร์ดวงเดียวกันไหมดูสิ
come. Something's like scared cat. Go put my flashlight. My flashlight's off.
มีคนหาปูหาปูนั่นแหละทีมงานเราแน่ๆเลย ดู สิ
Thank you.
เดี๋ยวเรายืนรอทีมงานอยู่ข้างบนนะ ซูมๆกันนะ ดูสิอืม หัวเราะสนุกสนานเฮฮากัน จับได้หลายตัวหรือยังเอ่ย ดูสิ นี่คือภาพสดๆนะคะ ขออนุญาตซูมนิดนึงแล้วเรารอผู้คนอยู่ข้างบนนิดนึงทีมงานนะคะ มีหมดเลยนะคะ ทอมสันบีชซิมโฟเด็กน้อยของเรา ตื่นเต้นกันใหญ่
Simon,
Where are we now?
On the beach.
Huh?
On the beach. One thing we are.
Tennyson Beach?
Yeah, it's my beach. I own it.
Yeah, your beach. Tell tell people where are we now?
To what uh, um, Tennyson Beach.
What's your name?
Tennyson.
You are is the owner.
I'm actually the owner. I'm the owner.
Okay, very good. Oh, good answer. ลูกลูกใครวะ
I made this big ocean of water. Field of one here. Four galleys.
ดูเขากำลังหากันไกลๆเราซูม
Fully Chilean.
เดี๋ยวเราจะไปดู
I'm just gonna I'm gonna go dive.
มาละ ทีมงานเรามากันแล้วนะคะ ไปค่ะ
Guys.
Where we go? เพื่อนๆรู้ไหมคะ ฤดูกาลที่การหาปูของที่ประเทศออสเตรเลียนี้ เขาจะทำกันทุกเดือนภาษาอังกฤษที่มีตัว R นะคะ ตอนที่เราไปกันนี้อยู่ที่เดือน November นะคะ พฤศจิกาค่ะ มานับกันนะคะว่าสามารถจับปูกันได้ตั้งแต่เดือนไหนกันบ้างนะคะ พฤศจิกา November นะคะ ธันวา December ก็มีตัว R นะคะ มกรา January ก็มีตัว R นะคะ กุมภาพันธ์ February ก็ยังมีตัว R นะคะ March มีนาก็ยังมีตัว R นะคะ April เดือนเมษาก็มีตัว R นะคะ ได้ถึงเดือนนี้นะคะ แล้วไปเริ่มต้นกันต่อที่เดือนกันยาค่ะ
Seaweed seaweed ลูกบอก seaweed
เข้า September นะคะ
ก่อนจะไปเจอปูจะเจอ seaweed นะคะเขาบอก
ผลงานวันนี้นะจ๊ะพี่น้อง ต้องได้ใส่นะคะ ปูมันไม่มีโชว์นะคะ เขาจะบอกไว้นะคะ ไม่ได้ไซส์ต้องปล่อยนะ มีไข่เต็มท้องต้องปล่อยนะ สามหมื่นนะจ๊ะ สามหมื่นนะจ๊ะค่าปรับ